บทที่260หวังชิวเอ๋อที่แต่งใบหน้า นี่คือที่ไหนเป้ยไปยืนอยู่บนถนนที่พลุกพล่านอยู่ครู่หนึ่งมีความสงสัยในดวงตาของเขา สถานที่นี้ไม่คุ้นเคยกับเขาแต่หลังจากแสงสีทองส่องประกายเขาก็มาที่นี่ แสงจางๆวุบวาบและร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆต่อหน้าเขา เป้ยเป้ยชายคนนั้นถามด้วยเสียงต่ำ ฮะเป้ยเป้ยมองดูบุคคลนี้อย่างตั้งใจแต่สิ่งที่เขาเห็นคือใบหน้าหล่อเหลาพร้อมรอยยิ้ม เขาไม่สามารถอธิบายความรู้สึกของเขาได้ในขณะนี้ ชายผู้นี้มีผมสีฟ้ายาวสลวยดวงตาของเขาราวกับทะเล และดวงตาสีฟ้าของเขาลึกที่สุดเท่าที่ตาจะมองเห็น มีรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าของเขาซึ่งทำให้ผู้คนเชื่อใจเขาได้ง่าย ตามฉันมาชายคนนั้นหันกลับมาอย่างช้าๆและก้าวไปข้างหน้าซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า10 เมตรแล้ว แม้ว่าเป้ยเป้ยจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขารู้ดีว่าเขาต้องอยู่ในภาพลวงตาของหุบเขาเฉียนคุนเหวินชิง ดังนั้นเขาจึงรีบก้าวออกไปและติดตามเขาไป ชายคนนั้นเดินช้าๆช้าๆเร็วเท่าที่เขาจะตามทัน แต่ผู้คนที่เดินผ่านไปมารอบตัวเขาดูเหมือนจะไม่รู้สึกอะไรเกี่ยวกับความเร็วอันน่าประหลาดใจของพวกเขาเลย คนนี้เป็นใครเป้ยเป้ยไม่รู้ แต่เขายังคงติดตามเขาไปไกลๆในที่สุดชายคนนั้นก็หยุดอยู่ที่บ้านเปิดประตูแล้วเดินเข้าไป เป้ยเป้ยก็รีบตามเขาเข้าไปด้วย สนามหญ้าเงียบสงบและทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงบไม่มีแม้แต่เสียงแมลงหรือนก ชายคนนั้นเพียงพาเขาเข้าไปในห้องโถงใหญ่ ผ่านห้องหลักเข้าไปในสวนหลังบ้านและในที่สุดก็มายืนอยู่หน้าห้อง ชายคนนั้นชี้ไปที่ห้องแล้วชี้ไปที่เป้ยเป้ย เป้ยเป้ยเดินไปที่ประตูห้องโดยไม่รู้ตัว เมื่อเป้ยเป้ยเห็นสถานการณ์ภายในร่างกายของเธอก็อดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน เสี่ยวหยาเป้ยเป้ยตะโกนและรีบเข้าไปด้วยก้าวเดียว ใช่แล้วในห้องนี้บนเตียงมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งขัดสมาธิผู้หญิงที่มีแสงสีฟ้าดำส่องอยู่บนร่างกายของเธอ ผมยาวของเธอสยายไปด้านหลังศีรษะ และใบหน้าของเธอก็สงบและซีดเซียวโดยไม่มีรอยเลือดถังหยาไม่ใช่เหรอ เสี่ยวหยาเป้ยเป้ยรีบวิ่งไปหาเธอราวกับบินยกมือขึ้นและคว้าไหล่ของเธอ อย่างไรก็ตามเขาพลาดโอกาสนี้ และเป้ยเป้ยก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่ามือของเขาลอดผ่านร่างของถังหยา ทำไมฉันถึงไม่จริง เสี่ยวหยาเป้ยเป้ยผู้สง่างามและสงบรู้สึกเหมือนภูเขาไฟระเบิดในเวลานี้ เขาอยากกอดเธอมากแค่ไหน กอดร่างเรียวของเธอถูเธอไว้ในอ้อมแขนของเขา และใช้อุณหภูมิร่างกายของเขาเองเพื่อทำให้ร่างกายที่เย็นชาของเธออบอุ่น ทันใดนั้นทุกสิ่งรอบตัวเขาก็บิดเบี้ยวเล็กน้อย ถังหยาหายไปบ้านหายไปและทุกสิ่งรอบตัวเขาก็หายไป จากนั้นเป้ยเป้ยก็เห็นดอกไม้ขนาดใหญ่ ดอกสีชมพูขนาดใหญ่มีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ที่ให้ความรู้สึกสดชื่น ดอกไม้ใหญ่กลายเป็นรัศมีและสลายไป จากนั้นเขาก็เห็นกลุ่มคริสตัลสีฟ้าสดใสราวกับคริสตัลที่ขยายออกไปแต่มันก็เป็นเพียงใบหญ้า ทุกสิ่งรอบตัวเขากลายเป็นภาพลวงตาอีกครั้งรู้สึกเวียนศีรษะอย่างรุนแรงและเป้ยเป้ยก็หมดสติไป ทางด้านเหอไฉโถ หืมทำไมฉันถึงมาที่นี่สถานที่แห่งนี้ไม่ถูกทำลายไปแล้วหรือ เหอไฉโถมองทุกสิ่งรอบตัวเขาด้วยความประหลาดใจกระโดดขึ้นมาอย่างระมัดระวัง และซ่อนตัวอยู่หลังโต๊ะผลิตอุปกรณ์นำทางวิญญาณ นี่คือสถานที่ที่โลหะมีอยู่ทั่วไป ความแวววาวของโลหะและกลิ่นที่คุ้นเคยทำให้เขารู้ได้ทันทีว่านี่คือสถาบันวิจัยใต้ดินของหอหมิงเต๋อ เขาและหัวอีเฮาต่างก็อยู่ที่นี่มานานแล้ว อย่างไรก็ตามสถานที่แห่งนี้ในเวลานี้ถูกทิ้งร้างและร้างไปโดยสิ้นเชิง ออกมาเถอะซูเหอ จู่ๆเสียงอันเย็นชาก็ดังขึ้น เมื่อได้ยินคำว่าซูเหอเหอชัยโถอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสั่นคลอนทั้งร่างกายและจิตใจ และมองไปในทิศทางของเสียงโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่เขาเห็นคือสวีเทียนหรันซึ่งนั่งอยู่บนรถเข็นและค่อยๆเหินออกไป สวีเทียนหรันมีใบหน้าที่เคร่งครัดตามมาด้วยกลุ่มชายสวมหน้ากากในชุดดำ ซึ่งแต่ละคนเปล่งรัศมีอันทรงพลังออกมา เหอชัยโถยืนขึ้นอย่างช้าๆในขณะนี้อารมณ์ของเขาสงบลงอย่างน่าประหลาดใจ สวีเทียนหรันยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าฉันไม่ได้คาดหวังเลยซูเหอว่าเราจะพบกันภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะทิ้งคุณไว้เป็นคนที่เหลืออยู่วันนี้เราพี่น้องสามารถมีช่วงเวลาที่ดีที่จะพูดคุย เกี่ยวกับที่ผ่านมาปีนี้คุณเป็นยังไงบ้างในฐานะพี่ชายฉันดูแลคุณไม่ดีเลย เหอไช่โถกัดฟันแล้วพูดว่าสวีเทียนหรันฉันจะฆ่าคุณ ขณะที่คำรามดูเหมือนว่าเขาจะลืมไปแล้วว่าเขาเป็นวิศวกรวิญญาณ และรีบวิ่งไปหาสวีเทียนหรันจริงๆใบหน้าของสวีเทียนหรันเต็มไปด้วยความรังเกียจทันทีที่เขายกมือขึ้น ร่างของเหอชัยโถก็บินออกมาจากอากาศและกระแทกโต๊ะสร้างแนวทางวิญญาณที่อยู่ข้างหลังเขาอย่างแรง ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้เหอชัยโถล้มลงกับพื้น เจ้ายังต้องการแก้แค้นอยู่หรือ ตอนนี้อาณาจักรสุริยันจันทราทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน มันถูกต้องแล้วที่พ่อจะจ่ายหนี้ให้กับลูกชายของเขาแต่เจ้าก็ต้องมีความสามารถด้วย ในตอนแรกพ่อของข้าทำลายครอบครัวของคุณทั้งหมด ตอนนั้นเขาโหดร้ายและโหดเหี้ยมมากคุณช่วยเธอได้ไหมคุณทำไม่ได้ใช่ไหม จริงๆแล้วคุณไม่คิดว่าการมีชีวิตอยู่ตอนนี้จะเจ็บปวดมากกว่าการตายเหรอ มันเหนื่อยแค่ไหนที่ต้องอยู่กับความเกลียดชังอย่างลึกซึ้งเช่นนี้ตลอดเวลา ตายไปซะยังดีกว่าถ้าตายทุกอย่างจะดีขึ้น พ่อของคุณโง่จริงๆเขายืนกรานที่จะยึดติดกับข้อตกลงดั้งเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาปฏิเสธที่จะพัฒนาอุปกรณ์นำทางวิญญาณอย่างจริงจังและเปลี่ยนผลการทดลองให้เป็นอาวุธ เขาไม่สามารถเริ่มสงครามและนำสิ่งที่เป็นของอาณาจักรของเรากลับคืนมา เขาไม่มีคุณสมบัติตั้งแต่แรกการนั่งในตำแหน่งจักรพรรดิ แม้ว่าฉันจะไม่พอใจมากที่ชายชราในครอบครัวของเรามีอายุยืนยาวเกินไป ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาและด้วยเหตุนี้สิ่งนี้จึงเปิดทางให้ฉัน อนาคตของทวีปโต้หลัวเป็นของฉันสวีเทียนหรันและของอาณาจักรของเรา เมื่อฉันพิชิตทั้งทวีปฉันจะเปลี่ยนชื่อมันและเปลี่ยนเป็นใหม่ทั้งหมด ทวีปสุริยันจันทราฉันต้องการให้คำว่าโต้หลัวถูกกำจัดให้สิ้นซากในโลกนี้ สวีเทียนหรันเริ่มบ้าคลั่งมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เขาพูดดวงตาของเขาเต็มไปด้วยสีสันที่แท้จริงของฮีโร่ เหอชัยโถลุกขึ้นจากพื้นดินอย่างไม่เต็มใจ ในขณะนี้ความเกลียดชังที่ถูกระงับไว้ลึกๆในใจของเขาระเบิดออกมาราวกับระเบิด เขาส่งเสียงคำรามที่ไม่เหมือนเสียงมนุษย์ออกมาและรีบไปหาสวีเทียนหรันอีกครั้งเหมือนเสือบ้าเลย สวีเทียนหรันไม่สนใจเลยเขาแค่ยกมือขึ้นแล้วเป่าเขาออกไปอีกครั้ง ตายซะถ้าคุณตายมันก็จะจบลงน่าเสียดาย คุณจะไม่มีวันได้เห็นฉากอันยิ่งใหญ่ของทวีปโต้หลัวที่กลายเป็นทวีปสุริยันจันทรา เมื่อคุณไปถึงอีกโลกหนึ่งอย่าลืมบอกชายชราเจ้ากรรมของคุณ ราชาผู้บุกรุกที่ไม่เข้าใจเขาไม่สมควรเป็นกษัตริย์เลยให้เขากลับใจเสียใหม่เถิด จู่ๆแรงกดดันมหาศาลเช่นภูเขาไทก็มาถึงแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น ไม่ฉันจะไม่ยอมให้คุณทำร้ายเขา จู่ๆร่างที่บอบบางก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเหอใจโถโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้า สิ่งที่เหอชัยโถเห็นคือสีเหลือง2วงสีม่วง2วงสีดำ4วง และสีแดง1วงวงแหวนแห่งวิญญาณอันแวววาว9วง เซียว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 แปลงร่างเป็นระดับ9วงแหวนเมื่อไหร่ ในเวลานี้เซียวเซียวดูเหมือนจะโตขึ้นร่างกายที่บอบบางของเธอก็เรียวยาวขึ้น และใบหน้าที่สวยงามของหญิงสาวก็ดูมีความกล้าหาญและมีเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ขึ้นมาเล็กน้อย เธอเห็นมือขวาของเธอยกขึ้นและแสงสีทองเข้มที่ส่องประกายก็ตกลงมาจากมือ ท้องฟ้าทันใดนั้นภูเขาก็สั่นสะเทือนและแสงสีทองเข้มก็เหมือนกับดาวตกขนาดใหญ่ พุ่งเข้าใส่สวีเทียนหรันและกลุ่มชายสวมชุดดำและสวมหน้ากากที่อยู่ข้างหลังเขา บูม น่าตกใจที่คำว่าค่าขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นตรงจุดที่แสงสีทองเข้มระเบิด การระเบิดครั้งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวทำให้ทุกสิ่งกลายเป็นผงในทันทีหมิงเต๋อถังหายไปทุกอย่างหายไป ยกเว้นหลุมขนาดใหญ่และเสียงกรีดร้องโหยหวนที่ทิ้งไว้เบื้องหลังเมื่อสวีเทียนหรัน และกลุ่มชายชุดดำและสวมหน้ากากของเขาเสียชีวิต เหอชัยโถจ้องมองหญิงสาวตรงหน้าอย่างว่างเปล่าความเจ็บปวดบนร่างกายของเขาหายไป นะ จุดหนึ่งเมื่อเขาลุกขึ้นเด็กผู้หญิงก็หันกลับมาเช่นกัน ชัยโถน้ำตาไหลออกมาจากใบหน้าที่มีเสน่ห์นั้น ภายใต้แสงสว่างของวงแหวนวิญญาณทั้งเก้าที่เปล่งประกายบนร่างกายของเธอเธอดูใสและเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้น ทำไมคุณถึงโง่ขนาดนี้ทำไมคุณไม่บอกฉันว่าคุณมีความเกลียดชังอย่างสุดซึ้งอยู่ในใจ ทำไมคุณไม่ให้ฉันแบ่งเบาภาระให้คุณฉันไม่ใช่ผู้หญิงของคุณเหรอ เซียวเซียว คนงี่เง่าแม้ว่าคุณจะไม่หล่อและแม้ว่าคุณจะไม่เข้าใจเรื่องความรัก แต่เมื่อฉันตัดสินใจคบกับคุณฉันก็ไม่เคยไม่ชอบคุณเลยคุณงี่เง่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตคุณต้องแบ่งปันความเจ็บปวดในใจของคุณกับฉัน ศัตรูของคุณคือศัตรูของฉัน ในขณะที่พูดแบบนี้เซียวเซียวก็โยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของเขาแล้วกอดร่างอันสง่างามของเขาไว้แน่น น้ำตาไหลอาบหน้าเหอชัยโถอย่างควบคุมไม่ได้เซียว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  ทางด้านหวังชิวเอ๋อและหวังตงเอ๋อ ลมหนาวมาพร้อมกับเกล็ดหิมะที่ปลิวไปในอากาศ และโลกโดยรอบก็เต็มไปด้วยหิมะสีขาว และพื้นก็ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง นี่คือยอดเขาซึ่งเป็นยอดเขาที่มีพื้นที่ไม่ถึง200ตารางวา พื้นดินบนยอดเขาถูกปกคลุมไปด้วยชั้นน้ำแข็งและหิมะหนาซึ่งไม่เพียงแต่เย็นเท่านั้นแต่ยังแข็งอีกด้วย บนยอดเขามีคนสองคนยืนอยู่สองคนที่ดูเหมือนกันทุกประการ พวกเขาทั้งหมดมีผมสีฟ้าสีชมพูยาวและดวงตาสีฟ้าสีชมพูขนาดใหญ่และใบหน้าอันน่าทึ่งนั้น ที่นี่ที่ไหนหวังตงเอ๋อมองไปที่หวังชิวเอ๋อตรงข้ามกับความสับสน หวังชิวเอ๋อดูเหมือนจะรู้สึกอะไรบางอย่างโดยสังเกตสภาพแวดล้อมด้วยสายตาที่น่าเกรงขาม นี่คือที่ที่คุณต้องเสี่ยงจริงๆการต่อสู้ที่เด็ดขาด ยอดเขาน้ำแข็งใครก็ตามที่ชนะหัวอีเห้าจะเป็นของเขาเสียงธรรมดาดังก้องอยู่ในอากาศ ดวงตาของหวังตงเอ๋อรีลงเรื่องทางอารมณ์จะได้รับการแก้ไขด้วยการบังคับได้อย่างไร กำลังเป็นทางออกที่ดีที่สุดคุณมีหน้าตาเหมือนกันและมีความเป็นเลิศเหมือนกัน แต่มีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้นที่จะอยู่กับเขาได้ใครรอดก็มีคุณสมบัติที่จะได้อยู่กับเขา เขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและวันนี้มีเพียงคุณคนเดียวเท่านั้น สามารถออกจากที่นี่แบบมีชีวิตได้ ล้อมรอบด้วยภูเขาน้ำแข็งนับพันลูก ถ้าไม่มีใครตายคุณจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ทั้งสองดำเนินการเกือบจะในเวลาเดียวกันแต่แทนที่จะรีบไปหากัน พวกเขาก็หันหลังกลับและรีบวิ่งไปที่ขอบยอดเขาน้ำแข็งแล้วมองลงไป เมื่อเห็นสิ่งนี้แม้แต่คนใจเย็นของหวังชิวเอ๋อก็อดไม่ได้ที่จะเปลี่ยนสีหน้าของเขา นี่คือยอดเขาน้ำแข็งที่โดดเดี่ยวเมื่อมองลงไปกำแพงนั้นสูงหลายพันฟุต และไม่มีร่องรอยของเหวลึกเลยกระแสน้ำเย็นเยือกยังคงพัดมาจากด้านล่าง แม้ว่าเขาจะมองดูมัน แต่หวังชิวเอ๋อก็รู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังจะแข็งตัว ใช่แล้วที่นี่คือสถานที่สิ้นหวังสถานที่สิ้นหวังที่ไม่มีทางหนีรอด เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของหวังชิวเอ๋อ ใบหน้าของหวังตงเอ๋อก็สงบเมื่อเธอหันหลังกลับหลังจากการสอบสวน เธอเดินช้าๆไปยังหวังชิวเอ๋อและนั่งลงที่ใจกลางภูเขา ชิวเอ๋อมาคุยกันเถอะหวังตงเอ๋อโบกมือให้หวังชิวเอ๋อ การแสดงออกของหวังชิวเอ๋อกลับมาเป็นการแสดงออกที่จริงจัง และเขานั่งลงห่างจากเธอ5 เมตร คุณอยากจะพูดอะไร เขารักคุณมากแค่ไหนหวังชิวเอ๋อพูดอย่างเย็นชา หวังตงเอ๋อส่ายหัวแล้วพูดว่าอย่าพูดถึงเขาเลยมาพูดถึงเรา พูดคุยเกี่ยวกับที่นี่ และพูดคุยเกี่ยวกับหุบเขาเฉียนคุณเหวินชิง แสงประกายในดวงตาของหวังชิวเอ๋อและเธอก็ยิ้มอย่างไม่เห็นคุณค่าใช่ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเขาเลยต่อหน้าเขา คุณจะเป็นผู้ชนะเสมอคุณต้องพูดอะไรอีกแม้ว่าฉันจะฆ่าคุณตอนนี้เขาจะชอบฉันไหม ไม่แม้ว่าฉันจะไม่ได้อยู่กับเขาตราบเท่าที่คุณฉันมั่นใจได้เลยว่าถึงแม้คุณจะตายเขาก็จะไม่อยู่กับฉัน หวังตงเอ๋อขมวดคิ้วชิวเอ๋อเจ้าเป็นอะไรไป หวังชิวเอ๋อส่ายหัวฉันสบายดี หวังตงเอ๋อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและสูดอากาศเย็นๆเราจะไม่ตกอยู่ในอันตราย แม้ว่าการทดสอบในสถานที่แห่งนี้คือความตายหรืออะไรบางอย่าง แต่ในความเป็นจริงมันเต็มไปด้วยความเมตตาของมนุษย์ ตราบใดที่มีรักแท้จะไม่มีอันตรายใดๆเลยมันไม่ได้ลงโทษอะไรเลยจริงๆฮะหวังชิวเอ๋อเงยหน้าขึ้นมองเธออย่างสงสัย หวังตงเอ๋อพูดอย่างมั่นใจคุณไม่เห็นเหรอสถานที่แห่งนี้ช่วยให้เราจัดการกับความรู้สึกของเราได้ หุบเขาเฉียนคุณเหวินชิงไม่ใช่หุบเขารักอันลุกโชน ของเฉียนคุณมันจะเกลียดเฉพาะผู้ที่ทรยศต่อความรัก สิ่งเหล่านี้มัน เห็นได้จากปัญหาของมันแม้ในระดับการผจญภัยก็เพียงช่วยชีวิตผู้คนและไม่ฆ่าคน ดังนั้น เฉียนคุณเหวินชิงคนนี้กำลังถามว่าเรามีความรู้สึกอย่างชัดเจนหรือไม่ หวังชิวเอ๋อดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้งแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างไร หวังตงเอ๋อส่ายหัวแล้วพูดว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แค่เสียมันไปเสียแล้ว เฉียนคุณถามชิงและถามเราสองคนว่าเราจะอยู่ได้อย่างไรถ้าไม่มีเขา คุณไม่คิดว่ามันแปลกเหรออีเฮาอยู่ที่ไหน หวังชิวเอ๋อขมวดคิ้วเล็กน้อยคุณฉลาดและสงบมากแต่ หวังตงเอ๋อยิ้มเล็กน้อยไม่มีอะไรดีเกี่ยวกับฉัน ฉันจำเป็นต้องอวดต่อหน้าคนของฉันหรือไม่เขาเป็นพระเจ้าของฉัน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของฉัน คำง่ายๆเหล่านี้ดูเหมือนจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อหวังชิวเอ๋อ ในขณะนี้เธอมองไปที่หวังตงเอ๋ออย่างว่างเปล่าและยังคงเงียบอยู่เป็นเวลานาน หวังตงเอ๋อก็มองเธอแปลกๆฉันพูดถูกไหม ทันใดนั้นดวงตาของหวังชิวเอ๋ออ่อนลงบางทีคุณอาจพูดถูก นี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไม่สามารถเปรียบเทียบกับคุณในใจของเขาได้ หวังตงเอ๋อส่ายหัวแล้วพูดว่าฉันไม่คิดอย่างนั้น ความแตกต่างระหว่างเราก็คือเรามาก่อน ฉันรู้จักเขาก่อนและฉันได้ครอบครองตำแหน่งในใจของเขาแล้ว มิฉะนั้นด้วยความเป็นเลิศ พี่สาวคุณจะไม่ดึงดูดเขาได้อย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณไม่สามารถช่วยเขาได้แล้วเขาก็ไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป เมื่อมาถึงจุดนี้หวังตงเอ๋อก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะหวังชิวเอ๋อซึ่งดูเหมือนเขาทุกประการ แต่ดูเย็นชาและเป็นวีรบุรุษเขารู้สึกสงบอย่างน่าประหลาดใจ หวังชิวเอ๋อยิ้มอย่างไม่เห็นด้วยไม่คุณไม่เข้าใจ จริงๆแล้วฉันแพ้ตั้งแต่แรก และฉันก็แพ้อย่างถี่ถ้วนมากไม่ว่ายังไงก็ตามฉันเทียบคุณไม่ได้ หวังตงเอ๋อตกตะลึงพี่สาวชิวเอ๋อถ้าฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นลูกคนเดียวในครอบครัว ฉันคงคิดว่าคุณเป็นน้องสาวที่หายไปของฉันเราดูเหมือนกันมาก ทันใดนั้นอารมณ์ของหวังชิวเอ๋อก็ตื่นเต้นเล็กน้อยฉันคิดผิดบางทีฉันไม่ควรทำเช่นนี้ตั้งแต่แรก หากฉันสามารถติดต่อกับเขาก่อนหน้านี้และด้วยใบหน้าอื่น ก่อนที่คุณจะเปิดเผยรูปลักษณ์ของคุณฉันยังมีโอกาสก่อนที่ฉันจะบอกคุณ หวังตงเอ๋อถามอย่างสงสัยพี่สาวชิวเอ๋อทำไมฉันไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูด หวังชิวเอ๋อส่ายหัวเงียบยังคงพูดกับตัวเองว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะฉันยังไม่รู้จักหัวใจของตัวเอง มันคงจะดีถ้าฉันสามารถจำตัวเองได้เร็วกว่านี้ หรือบางที ฉันไม่ควรออกมาเลยค้นหาเขาฉันผิดเสมอ หวังตงเอ๋อไม่พูดอีกต่อไปเพียงแค่ฟังอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า คุณสงสัยหรือเปล่าว่าฉันกำลังพูดถึงเรื่องอะไรหวังชิวเอ๋อยิ้ม แปลกเล็กน้อยและประชดเล็กน้อยแต่เป้าหมายของการเยาะเย้ยก็คือตัวเธอเอง หวังตงเอ๋อพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า หวังชิวเอ๋อหัวเราะและพูดว่าโลกนี้จะมีเรื่องบังเอิญเช่นนี้ได้อย่างไร คุณคิดว่าเราจะดูเหมือนกันทุกประการโดยไม่ต้องมีสายเลือดเดียวกันเหรอ คุณไม่คิดว่าฉันเป็นเหมือนเทพีแห่งแสงในจิตใจของเขาเหรอ หวังตงเอ๋อตกตะลึงพี่สาวชิวเอ๋อคุณหมายถึงอะไร หวังชิวเอ๋อกล่าวว่ารูปลักษณ์ของฉันเดิมมาจากคุณ กล่าวอีกในหนึ่งมันมาจากการฉายภาพในหัวใจของเขา ความทรงจำที่ลึกซึ้งที่สุดในหัวใจของเขาคือการฉายภาพหัวใจของเขาที่เต็มไปด้วยความรัก ดังนั้นฉันจึงปล่อยให้ตัวเองปรากฏตัวต่อหน้าเขาแบบนี้ อย่างไรก็ตามฉันไม่เคยคาดหวังว่าพี่สาวที่คุณเคยบอกเขานั้นจะไม่มีอะไรนอกจากตัวคุณเอง และการฉายภาพในใจของเขาคืออนาคตของคุณเมื่อคุณโตขึ้น ในที่สุดหวังตงเอ๋อก็ไม่สามารถนั่งนิ่งได้อีกต่อไป เธอลุกขึ้นจากพื้นและมองไปที่หวังชิวเอ๋อด้วยความประหลาดใจ ชิวเอ๋อคุณกำลังพูดถึงอะไร คุณรูปร่างหน้าตาของคุณปลอมจริงๆหรือ รอยยิ้มของหวังชิวเอ๋อยังคงบานสะพรั่งและเธอก็พูดด้วยรอยยิ้มอันแสนหวาน คุณสงสัยฉันมานานแล้วใช่ไหม อันที่จริงไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นของปลอม ควรจะบอกว่าเป็นจริงแต่ความจริงนี้ก็คือมอบให้ตัวเองด้วยตัวฉันเอง รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงบอกเรื่องนี้กับเธอ เพราะจู่ๆฉันก็อยากจะเห็นแก่ตัวสักครั้ง วันนี้ระหว่างเธอกับฉันมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อเห็นเขาได้ ถ้าฉันฆ่าเธอได้อย่างน้อยฉันก็ยังมีบางอย่างได้ ในอนาคตหากฉันมีโอกาสฉันสามารถทำให้เขายอมรับฉันได้ผ่านความพยายามอย่างต่อเนื่องของฉัน หากฉันไม่ทำสิ่งนี้ฉันคงไม่มีโอกาสด้วยซ้ำฉันขอโทษ ตงเอ๋อฉันรักเท่านั้นเขาในชีวิตนี้มากกว่าเขาช่วงเวลาที่ฉันตกหลุมรักเขาอย่างแท้จริง คือตอนที่เขายอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อกลืนน้ำพุร้อนเพื่อคุณ ที่ช่วยเขาไว้เพราะที่นั่นมีดอกฤดีอาวรณ์อยู่อีกต้นหนึ่งฉันเก็บมันมาด้วยเลือดของฉันเอง และเลี้ยงมันให้เขามิฉะนั้น เธอคิดว่าเขาจะฟื้นคืนชีพได้จริงหรือ สำหรับเขาฉันตระหนักได้ว่าฉันหลงรักเขาอย่างสุดซึ้งแล้วและหลงรักเขาอย่างสิ้นหวัง ความรักคือความเห็นแก่ตัวและครอบครองชีวิตก่อนหน้านี้ของเขาได้ตายเพื่อเธอ และชีวิตปัจจุบันของเขาได้รับจากความรักที่ฉันเลือกมาด้วยเลือดของฉันเอง เขาควรจะเป็นของฉันควรจะเป็นของฉันฉันรักเขาฉันรักเขาจริงๆรอยยิ้มกลายเป็นน้ำตาหวังชิวเอ๋อยังคงนั่งอยู่ที่นั่นแต่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา เมื่อเห็นน้ำตาของเธอหวังตงเอ๋อก็เงียบไป ไม่มีความประหลาดใจหรือความเป็นปรปักษ์ในดวงตาที่สวยงามของเธอแต่ดวงตาของเธอก็ค่อยๆมั่นคง เธอก้มลงเบาๆและโค้งคำนับอย่างช้าๆต่อหวังชิวเอ๋อชิวเอ๋อขอบคุณ ขอบคุณที่ปล่อยให้อีเฮามีชีวิตอยู่หากไม่มีคุณเขาคงตายเพื่อฉัน ฉันสัมผัสได้ถึงความรักของคุณที่มีต่อเขาคุณรักเขามากด้วยความจริงใจ แต่ก็มีเลือดร้อนไหลอยู่ในใจและเลือดนี้ก็เต็มไปด้วยลมหายใจของเขา คุณพูดถูกหรือสิ่งที่เฉียนคุณเหวินชิงกูทำก็ถูกต้องเช่นกัน ระหว่างเราควรมีคนเดียวเท่านั้นที่สามารถอยู่เคียงข้างเขาได้ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะ ฉันเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคุณหรือฉัน จะยังคงปฏิบัติต่อเขาอย่างดี และรักเขาอย่างสุดซึ้งชิวเอ๋อฉันมีคำขอเดียวเท่านั้น หากคุณชนะคุณจะรักเขาต่อไปเหมือนฉันได้ไหม น้ำตาของหวังชิวเอ๋อหยุดกระทันหันแต่เธอก็ส่ายหัวอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า การเปลี่ยนแปลงของฉันคือการเปลี่ยนแปลงขั้นสูงสุดและสามารถเกิดขึ้นได้เพียงครั้งเดียว ยิ่งไปกว่านั้นคุณคือคุณและฉันก็คือฉัน คุณคือหวังตงเอ๋อและฉันก็เป็นหวังชิวเอ๋อฉันเองที่อยากให้เขาตกหลุมรัก หวังตงเอ๋อกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นถ้าฉันตายอย่าบอกเขาว่าฉันตายอย่างไร ปล่อยให้เขาคิดว่าฉันหายไปด้วยวิธีนี้อย่างน้อยก็ยังมีสิ่งยังชีพอยู่ในใจของเขา และในอนาคตคุณจะรักเขาให้ดีเขาให้ความรักของเขาค่อยๆโอนมาสู่เธอ ทันใดนั้นดวงตาที่สวยงามของหวังชิวเอ๋อก็เบิกกว้างขึ้น และรูม่านตาในดวงตาที่สวยงามของเธอก็ลุกขึ้นทันที และเธอก็คำรามว่าทำไมคุณถึงพูดเรื่องไร้สาระแบบนี้ คุณอยากจะสั่นคลอนความมุ่งมั่นของฉันหรือคุณกำลังฝัน ขณะที่เธอพูดร่างที่เพรียวบางของเธอก็กระเด็นออกจากพื้น และหอกมังกรทองก็อยู่ในมือทันทีกลายเป็นแสงสีทองและแทงไปทางหวังตงเอ๋อราวกับสายฟ้า ด้วยภาพนี้ ดูเหมือนงูทองนับพันตัวกำลังเต้นรำกันอย่างดุเดือด และมาบรรจบกันเป็นมังกรทองขนาดใหญ่ แรงผลักดันอันสง่างามของมันดูเหมือนจะเชื่อมโยงคนทั้งโลกเข้าด้วยกัน ในชั่วพริบตาทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนจะหรี่ลง และภาพนี้ดูเหมือนจะควบแน่นความขุ่นเคืองภายในและความภาคเพียรในความรักของหวังชิวเอ๋ออย่างสมบูรณ์ แสงแวววาวเบ่งบานจากด้านหลังหวังตงเอ๋อ เธอแตะนิ้วเท้าของเธอลงบนพื้นและร่างกายของเธอก็บินไปอย่างแผ่วเบาแล้ว สีเหลืองสีม่วงสีม่วงสีดำสีดำสีดำวงแหวนวิญญาณทั้งหกนั้นเปล่งประกายเจิดจ้า แหวนวิญญาณวงที่สองส่องแสงเจิดจ้า และแสงของเทพผีเสื้อนับไม่ถ้วนถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องจากปีกผีเสื้อคู่หนึ่งโจมตีมังกรทองที่กำลังจะมาถึง เสียงคำรามที่รุนแรงอย่างคงด้านหวังเติงถอยขึ้นไปในอากาศหวังชิวเอ๋อไล่ตามเขาพร้อมกับชักหอกออกไป เกือบจะในพริบตาหวังตงเอ๋อถูกบังคับให้ไปที่ขอบของเจไดที่เยือกแข็งนี้ ทันใดนั้นร่างอันละเอียดอ่อนของหวังตงเอ๋อก็จมลง แสงทั้งหมดที่อยู่ข้างหลังเธอก็หายไปและค้อนสีดำก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆในมือของเธอ กวาด เมื่อไร ท่ามกลางการระเบิดที่เจาะหู หอกมังกรทองก็ปรากฏตัวขึ้น แต่เห็นได้ชัดว่าพลังของค้อนนั้นไม่เพียงพอที่จะบังคับมันออกไปโดยสิ้นเชิง และมันถูกกระแทกออกจากระยะลำตัวของหวังตงเอ๋อเท่านั้น พัฟ แสงสีเลือดระเบิดออกมาและหอกมังกรทองแทงแขนซ้ายของหวังตงเอ๋ออย่างดุเดือดแทงโดยตรง ทันใดนั้นความสามารถในการกลืนกินชีวิตอันน่าสะพรึงกลัวของหอกมังกรทองก็ระเบิดขึ้น แต่วงกลมรัศมีสีทองก็สว่างขึ้นบนแขนซ้ายของหวังตงเอ๋อ ซึ่งมาจากพลังของกระดูกแขนซ้ายของแสงสีทองซึ่งแทบจะต้านทานการกลืนกินไม่ได้ แต่คุณยังสามารถเห็นได้ว่าไม่มีเลือดบนแขนของตงเอ๋อ ทำไมหวังชิวเอ๋อจ้องไปที่หวังตงเอ๋อด้วยสายตาที่เฉียบคม เธอรู้ดีว่าด้วยความแข็งแกร่งของหวังตงเอ๋อมันเป็นไปไม่ได้ที่การยิงครั้งนี้จะทำร้ายเธอ แม้ว่าจะมีช่องว่างระหว่างทั้งสองแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอย่างแน่นอน แม้ว่าหวังตงเอ๋อจะไม่มีจิตวิญญาณการต่อสู้ขั้นสูงสุด แต่เขาก็มีจิตวิญญาณการต่อสู้คู่และไม่ด้อยกว่าตัวเองในแง่ของการฝึกฝน หวังตงเอ๋อยิ้มเล็กน้อยช็อตนี้คือการตอบแทนความกรุณาของคุณที่ช่วยอีเห้า แต่ไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ยอมแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ในทางกลับกัน ฉันจะต่อสู้เพื่อความสุข ด้วยช็อตนี้จากคุณเท่านั้นฉันจะต่อสู้เพื่อความสุขของฉันอย่างสบายใจได้ไหม เอาน่าชิวเอ๋อใช้พลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณ ขณะที่เขาพูดทันใดนั้นดวงตาของหวังตงเอ๋อก็สว่างขึ้น และดวงตาสีฟ้าอมชมพูของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินโดยสิ้นเชิง ค้อนในมือขวาของเธอก็หายไปและปีกของเทพผีเสื้อก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง จากนั้นร่างกายที่บอบบางของเธอก็กลายเป็นแสงสีน้ำเงินทองพุ่งสูงขึ้น หวังชิวเอ๋อเพียงรู้สึกว่าหอกมังกรทองของเขาสั่นเล็กน้อยก่อนที่หวังตงเอ๋อจะกำจัดมันออกไป จากนั้นแสงสีน้ำเงินทองที่พราวก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า การเต้นรำของเทพผีเสื้อทักษะจิตวิญญาณที่6ของหวังตงเอ๋อ ทักษะวิญญาณนี้ถูกใช้โดยหวังตงเอ๋อเมื่อเธอเผชิญหน้ากับปรมาจารย์วิญญาณมังกรกระดูกหยานเฟิง แม้แต่ปรมาจารย์วิญญาณมังกรกระดูกที่มีระดับ7วงแหวนหยานเฟิง ก็เกือบจะพ่ายแพ้ให้กับทักษะนี้แต่คราวนี้หวังตงเอ๋อปล่อยทักษะนี้ออกมาอีกครั้งจริงๆในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้ ชิวเอ๋อระวังด้วย ฉันจะไม่แสดงความเมตตาเด็ดขาดเสียงของหวังตงเอ๋อดังมาจากอากาศ